สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้วันที23เนาะ ถือว่ามันวันศุกร์พี่น้อง มื้อนี้สิมาแจ้งให้รับรู้นำกันเนาะ ผู้บ่ทันรู้ คือสถานการณ์โควิดอยู่ฝั่งลาวเนาะ ก็เพิ่มขึ้นคู่มื้อพี่น้องเอ้ย คนติดเชื้อ มื้อนี้ก็ติดเชื้อยอดรวม200กว่าคนพู้นพี่น้อง 200กว่าคนนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เพิ่มขึ้นทุกมื้อทุกมื้อ เพราะคนเฮาก็กลับเข้ามาประเทศเนาะ กลับมาฝั่งลาว มารักษาอยู่บ้านเกิดเมืองนอน มาอยู่บ้านเจ้าของ เพราะว่ามันร้ายแฮงหลายก็เลยกลับมาเนาะแต่ละคน เพราะว่าข้าพเจ้าก็ติดตามเพจ ติดตามข่าว ก็เลยมาบอกต่อกันเนาะพี่น้อง เพื่อให้รับรู้ ผู้บ่ทันรู้ก็สิได้รู้ มีผู้ติดเชื้อใหม่ แล้วก็ติดเชื้อสะสม ผู้รักษาอยู่ แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนาะพี่น้อง ก็ผู้เสียชีวิตก็ประมาณห้าคนนะพี่น้อง เสียชีวิตสะสมเนาะพี่น้อง แต่รายละเอียดเดี๋ยวข้าพเจ้าสิเอาขึ้นในหน้าจอข้างๆนี่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ข้าพเจ้าก็อยู่ในสถานที่กักตัวเนาะ แต่ว่าก็ติดตามข่าวเบิ่งข่าว แล้วก็สิมาบอกต่อเล่าให้ฟัง เดี๋ยวข้อมูลต่างๆ ยอดรวมผู้ປິ່นປົวสะสม และยอดติดเชื้อสะสม เดี๋ยวข้าพเจ้าสิเอาขึ้นในหน้าจอนี่เนาะ หลายอยู่รายละเอียด แต่ละแขวงแต่ละจังหวัดพี่น้อง แต่ละอำเภอ แต่ว่าอยู่จังหวัดสหวันนเขตสิติดหลายกว่าหมู่พี่น้อง ในมื้อนี้ ยอดรวมผู้ติดเชื้อในมื้อนี้เนาะพี่น้อง ในวันที่23 คือว่าจังหวัดสหวันนเขตติดหลายกว่าหมู่ แต่ละจังหวัด แต่ละจังหวัด เดี๋ยวข้าพเจ้าจะเอาขึ้นในหน้าจอนี่เนาะพี่น้อง ติดตามเบิ่ง เดี๋ยวสิเอาขึ้นให้เบิ่ง แป๊บหนึ่งนะพี่น้อง นี่พี่น้อง ยอดรวมวันที่23พี่น้อง ติดเชื้อใหม่ 223 คนพี่น้อง เสียชีวิตรวมห้าคนพี่น้อง ที่ติดเชื้อรวมสะสมที่ว่าทั้งเบิดเลยคือ 4,000 และกำลังປິ່นປົวรวมทั้งเบิดในประเทศพี่น้อง 1,735 คนพี่น้อง และแต่ละแขวงแต่ละจังหวัด รายละเอียดแต่ละแขวงแต่ละจังหวัดนี่ นครหลวงเวียงจันทน์ติดอยู่เจ็ดคน คำม่วนหนึ่งคน สะหวันนะเขตหลายสุดพี่น้อง 117 คน แขวงสะหวัน แขวงสาละวัน 34 คนพี่น้อง แขวงหลวงน้ำทาหนึ่งคน แขวงบริคำไซหกคน แขวงจำปาสัก 55 คน และคนผู้ติดใกล้ชิดที่สุดคือจำนวนสองคนพี่น้อง